ผู้แทนองค์กรเพื่อผู้พิการขอให้ภาครัฐที่เกี่ยวข้องทำการผลิตวิตามินโฟลิกเอซิดหรือวิตามิน บี เก้า ขนาด ศูนย์จุดสี่ มิลลิกรัม สำหรับผู้หญิงวัยเจริญพันธุ์ที่มีโอกาสตั้งครรภ์ได้รับประทานตามที่องค์การอนามัยโลกแนะนำ การที่ประเทศไทยยังไม่มีการผลิตวิตามินโฟลิกเอซิดหรือวิตามิน บี เก้า ในขนาด ศูนย์จุดสี่ มิลลิกรัม ทำให้การป้องกันปัญหาความพิการในเด็กทารกแรกเกิดยังไม่มีประสิทธิภาพเพียงพอ และวิตามินโฟลิกที่มีขายในท้องตลาด มีขนาดเกินความต้องการของร่างกายอยู่ในรูปของอาหารเสริมที่มีราคาแพง ทำให้ผู้มีรายได้น้อยขาดโอกาสในการซื้อหามารับประทานได้
วิตามินโฟลิกเป็นวิตามิน บี เก้า ซึ่งมีความสำคัญในการทำงานของระบบสมองประสาท ในทารกในครรภ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการสร้างตัวอ่อน เนื่องจากวิตามินโฟลิกสามารถที่จะช่วยในการสร้างพิมพ์เขียวคือ ดี เอ็น เอ และในช่วยในการแบ่งเซลล์ในการช่วงระยะที่มีการสร้างตัวอ่อนของทารกในครรภ์ หากปริมาณของวิตามินโฟลิกในมารดาไม่เพียงพอในช่วงการสร้างอวัยวะของตัวอ่อน อย่างเช่นแขนขาอาจจะมีความพิการเกิดขึ้น หลอดประสาทไม่ปิด ซึ่งมีภาระของโรคมาก ซึ่งเด็กจะพิการไปตลอดชีวิต รวมทั้งกลุ่มอาการดาว ปากแหว่งเพดานโหว่ และโรคหัวใจพิการแต่กำเนิดด้วย
ผู้ตรวจการแผ่นดินจึงได้มีข้อเสนอแนะให้องค์การเภสัชกรรม ดำเนินการผลิตวิตามินโฟลิกเอซิดขนาด ศูนย์จุดสี่ มิลลิกรัมออกจำหน่ายแก่ประชาชน และจัดให้อยู่ในหมวดยา เพื่อให้ประชาชนหาซื้อบริโภคได้ง่ายขึ้น และหมดกังวลเกี่ยวกับคำเตือนสำหรับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่กำหนดไว้ว่าห้ามเด็กและสตรีมีครรภ์รับประทาน ทั้งนี้เนี่ย จะผลิตออกพร้อมจำหน่ายให้กับประชาชนได้ตั้งแต่เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไป นอกจากนี้ผู้ตรวจการแผ่นดินยังได้มีข้อเสนอแนะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ร่วมกันประชาสัมพันธ์เผยแพร่ให้ความรู้และก็สร้างความตระหนักแก่ประชาชน โดยเฉพาะกลุ่มสตรีวัยเจริญพันธุ์เกี่ยวกับประโยชน์ของวิตามินโฟลิกเอซิด ทั้งนี้การดำเนินการของผู้ตรวจการแผ่นดินเป็นการดำเนินการเพื่อให้เป็นไปตามหมวด ห้า หน้าที่ของรัฐตามที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ครับ
หลังจากองค์การเภสัชกรรมมีการผลิตวิตามินโฟลิกเอซิด ศูนย์จุดสี่ มิลลิกรัม ตามข้อเสนอแนะของผู้ตรวจการแผ่นดิน โดยโรงพยาบาลรัฐและสภากาชาดไทยได้จัดซื้อเพื่อนำไปให้บริการแก่ประชาชนโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย รวมทั้งมีจำหน่ายที่ร้านขายยาขององค์การเภสัชกรรมทุกแห่ง
ก็ที่จากที่ทานวิตามิน บี เก้า นะคะทำให้ดิฉันรู้สึกว่า มีความรู้สึกว่ามันดีต่อร่างกายของเราดีต่อดีต่อลูกดิฉันได้รับการแนะนำมาตั้งแต่ตอนที่ตั้งครรภ์นะคะคุณหมอแนะนำให้ทานวิตามิน บี เก้า แล้วทำให้แบบลูกก่อนลูกคลอดมานี้แบบสมบูรณ์ไม่มีปัญหาอะไรเลยค่ะ